สวัสดีค่ะ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็มหาวิทยาลัยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ กิโลเมตรที่ สิบแปด ถ้าไปจากสี่แยกบางนานะคะ ก็จะอยู่ซ้ายมือติดถนนเลยนะคะ หรือไปจากห้างซีคอนสแควร์นะคะ ก็มีรถประจำทางผ่านด้วยนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยของเรานะคะ เราเปิดสอนทั้งหมด สิบสาม คณะนะคะ ยี่สิบสี่ สาขาวิชา ก็จะมีทั้งทางด้านวิทย์ศิลป์นะคะ หลายๆ หลากหลายคณะสาขาวิชา ถ้าน้องๆสนใจอยากเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเรามีคณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ กายภาพ สาธารณสุขศาสตร์ หรือจะเป็นคณะการแพทย์แผนจีนนะคะ ไม่ได้เน้นแค่สุขภาพเท่านั้นนะคะ เรายังมีคณะที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน หรือทางด้านนิเทศศาสตร์ บริหารธุรกิจ หรือจะเป็นคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคม เราก็มีเปิดสอนนะคะ รวมไปถึงคณะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งในคณะนี้เนี่ยเราจะมีหนึ่งหลักสูตรที่เราร่วมกับมหาวิทยาลัยลาดกระบังนะคะ ที่จะผลิต นักศึกษาออกมาให้เป็นบัณฑิตที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน Health Robotics นะคะ หรือทางด้านวิทยาการหุ่นยนต์สุขภาพนะคะ ก็ฝากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะ ก็จะ มีการบริหารจัดการในเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของเครื่องมือสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ ก็จะมีให้กับบริการให้กับน้องๆที่มาเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยของเรา และเราก็จะมีทั้งคณาจารย์รุ่นพี่ที่ดูแลให้อย่างอบอุ่นเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองให้กับน้องๆนะคะ รวมไปถึงวันเสาร์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ เราจะมีกิจกรรมเปิดบ้าน Open House นะคะ ที่มหาวิทยาลัยของเรานะคะ มาลองดูค่ะว่าเอ้ยอยากเรียนหมอฝังเข็มเขาเรียนกันยังไงนะคะ อยากจะไปดูอาจารย์ใหญ่เป็นแบบไหนนะคะ ก็ลองมาเยี่ยมชมที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวได้นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้า อ่า สัปดาห์หน้านี้นะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ รวมถึงเรามีบริการอาหารเครื่องดื่มให้กับน้องๆและผู้ปกครองด้วยนะคะ ภายในงานนะคะ ถ้ายังไงก็ใครไม่ติดภารกิจอะไรนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็สุดท้ายฝากเรื่องของการสมัครเรียน ใครที่กำลังเรียนอยู่ม หก หรือใครที่จบม หก ไปแล้วกำลังมองหาที่เรียน ตอนนี้มหาวิทยาลัยของเราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ สำหรับน้องๆที่จะเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าใครมางาน ที่นี่วัยรุ่นมีของนะคะ รับคูปองค่าสมัครฟรี ห้าร้อย บาทไว้ได้เลยนะคะ เก็บไว้ใช้สมัครเรียนที่มหัวเฉียวรอบไหนก็ได้นะคะ ก็ฝากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมเกียรติไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ขอบคุณค่ะ